สวัสดีค่ะทุกคน ให้ทายว่าตอนนี้อยู่ไหน <laughs> คงไม่มีใครทายถูก เรากำลังมาทำคลิปบนภูเขา ตอนวันนี้เราจะพามาชม วิวบนภูเขาสูงๆนะคะ จากปกติเราก็จะอยู่ที่ราบ ตอนนี้เราจะขึ้นที่ไม่ราบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โอเค ให้ดูบริเวณรอบๆที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะคะ สวยไหม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูวิวเรื่อยๆนะคะ อันนี้วิวรอบตัวเราซะก่อน ให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกันทีหลังเนาะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะ นี่มาดูทุ่งหญ้าดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดอกหญ้าสีเหลืองๆ สวยมาก สวยเต็มไปหมดเลยอ่ะ ดูสินอนเล่นยังได้เลยอ่ะ โอเค ดูวิว ดู สวยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็สวย เป็นสถานที่ที่โรแมนติกมากเลยค่ะทุกคน นี่นะ ถ้าใครเป็นหนุ่มสาวนะมาเที่ยวแล้วขอแต่งงานกันตรงนี้นะ ต้องโรแมนติกมากแน่ๆเลย เสียดายเนาะ ตอนเราแต่งแฟนเราไม่ได้มาขอ เราขอแต่งงานอยู่บนภูเขาสูงๆแบบนี้ กลับไปได้ โอ้สวยอ่ะ ดอกไม้สวยมากเลย ได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมคะ จิ้งหรีดตั๊กแตน อะไรสักอย่างแหละ ไม่จิ้งหรีดก็ตั๊กแตนนี่แหละ มีสองอย่างนี่แหละค่ะ ข้างบนนี้เขามีรถบัสขึ้นมาด้วยนะ แต่อาจจะนานๆมาหนึ่งคัน โอเค สวยจังเลย มุมนี้ก็เป็นมุมที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ถนนเส้นใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ ที่เขาเรียกว่าออโตบาน ก็คือทางด่วนนั่นแหละค่ะ เนี่ยถนนที่ตัดผ่านหมู่บ้านเราเลยนะ เห็นไหมคะ นั่นคือหมู่บ้านเรานะ เล็กๆ หลายๆหลังคาเล็กๆนั่นนะคะ โอเค ต่อกันเลยค่ะหนทางนี้อีกยาวไกลอยู่นะเนี่ย อ่ะ มุมหนึ่งก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นสันเขา นี่อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ดูสิ เขากั้นกันด้วยแค่ภูเขาลูกหนึ่งเลยนะเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างล่าง ดูสิคะ เห็นไหม เดี๋ยวจะขยายให้ดูเป็นหมู่บ้านนะ ตรงนู้น เห็นไหมคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้าน เนี่ย แค่ข้ามภูเขามาอีกลูกหนึ่ง เห็นไหมคะ ที่เราจะไป นี่คือสันเขา ตรงนั้นนะคะเป็นเก้าอี้เห็นไหมเก้าอี้ ตรงนี้สวยมากเลยนะ ตรงนั้นจุดชมวิวสูงสุด จุดชมวิวสูงสุด โอ้ยลิ้นพันกัน นี่ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งของเรานั่นแหละหมู่บ้านนี้ โอเค เราไปที่จุดหมายของเราก็คือจุดชมวิวสูงสุด สถานที่ที่โรแมนติก เรามาถึงจุดหมายเราแล้ว ก็เนี่ยค่ะ ตรงเก้าอี้ที่เราให้เห็น ชี้ให้ดูก่อนที่เราจะขึ้นมาถึงเนาะ พอขึ้นมาถึงแล้วเราก็จะเจอดูสิมันเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดเลยนะสำหรับโซนนี้ ดูรอบๆนะคะ สวยมาก อากาศก็ดี ลมกำลังเย็นไม่ร้อนถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ให้ดู รอบๆก่อน เดี๋ยวจะให้ดู อีกทีหนึ่งโอ้ยไม่เห็นคนได้ไหมอ่ะไม่เอาคนดีกว่า ให้ดูรอบๆ ดูแต่วิวแล้วกัน นี่ทุกคนคะเห็นไหมคะ อันนี้คือตรงเก้าอี้ที่หวานนั่งนะ มันก็จะเป็นสันภูเขาคือจุดชมวิวสูงสุดตรงนี้นะ สมมุตินะ อันนี้เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง ข้ามมาฝั่งหนึ่งดูสิ เป็นอีก คืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งจังหวัดเลยมั้งฝั่งนู้นอะที่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยคือเป็นหนึ่งหมู่บ้าน แล้วก็ขยับไปก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้าน แล้วก็ขยับไปอีกหน่อยก็เป็นหมู่บ้านที่สาม แล้วเขาก็ไล่กันแบบเรียงไปตามแนวเขาเลยอะค่ะ คือแนวหุบเขาอะค่ะ เขาก็จะสร้างหมู่บ้านคือสร้างเป็นแบบ หมู่บ้านกันเรียงเรียงกันไปเลยอะอันนี้คือเป็นจังหวัดโซโลโทนแล้วนะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดแล้วค่ะ ก็คือคอนโทนนะคะคอนโทนโซโลโทน ส่วนมาฝั่งด้านนี้ ที่บาทยืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นขึ้นอยู่กับคอนโทนโซโลโทนนั่นแหละ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นน่าจะเป็นพื้นที่ของคอนโทนโซโลโทน แต่เห็นไหมคะเหลืองๆนี่ก็คือ อยู่ในเขตของโซโลโทนนะ พอไปอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมหมู่บ้านเนี่ยที่เห็นที่ชี้ให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ดันกลายเป็นของคอนโทนเบิร์น แปลกไหมทุกคน แปลกใจมากเลย มันเป็นไปได้ไง ตรงนี้เป็นคอนโทนเบิร์นดูดีๆนะคะ แล้วก็ขยับมาอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ย นี่คือกลายเป็นคอนโทนโซโลโทนไปแล้ว งงมากเลย ปกติมันก็จะต้อง เนื้อที่มันก็จะห่างกันหน่อยนะ ถึงจะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งได้ แต่นี่เขาชิดกันไปเลย โอ้เขาแบ่งเขตภูมิภาคกันยังไงก็ไม่รู้ งง แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็แค่อยู่ไปก็แค่นั้น อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก ชมวิวสวยๆกันนะคะ สวย เรามีผู้สำรวจเส้นทางนะคะ ต้องไปดูก่อนว่าไปได้ไหม ตกลงไปได้ไหมเนี่ย ผู้สำรวจเส้นทางไม่ใช่ทิ้งเราไว้บนภูเขาคนเดียวนะ เห็นไหมคะม้านั่งตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ที่หนุ่มสาวเขาชอบมานั่งขอแต่งงานกันอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เราก็ไม่เคยมีใครชวนมาขอแต่งงานอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่าแฟนเล่าให้ฟัง <laughs> ก็เลยรู้ <laughs> โอเค คิดว่า อยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องรีบกลับลงไปแล้วแหละ เพราะว่าเราแอบหนีชิลีมาค่ะ กลัวเขาตามเราก็เลยต้องแอบขึ้นรถกันมา2คน เพราะว่ามันไกลจากบ้านไม่กล้าพาเขามาด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันว่าชิลีทำอะไรนะตอนนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าจะร้องเงาเงาอยู่ในสวนหรือเปล่า ถ้าหาแม่ไม่เจอ <laughs> โอเค นั่นแหละค่ะ ถ้าใครชอบดูวิวสวยๆของสวิตเซอร์แลนด์นะ ก็กด Subscribe แล้วก็ อาจจะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> นายแบบยืนเก๊กยืนเก๊กนายแบบ ดูสิ ยืนที่ไหนไม่ยืน ยืนบนหัวเรานี่ <laughs> อ้าว <laughs> โอ้ย มันเด็กเลย ดูดอกเชอรี่ใกล้ๆว่าเป็นดอกแบบไหนคะ อุ้ย take care <laughs> ระวังผึ้งนะผึ้งเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ดอกเขาเหมือนซากุระเลยเนาะ แต่ซากุระน่าจะดอกเล็กกว่านี้ ดูสิเดี๋ยวก็จะออกเป็นผลไม้ให้เรากิน